ผอ.ปรเมศวร์ ภักดีไพวัน ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย ฝากถึงชาวมวย สนามมวยจะกลับมาทำการแข่งขันได้อย่างแน่นอน แต่ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนก่อน คาดลงล็อกหลังจากกทมผ่อนปลดเปิดค่ายให้ซ้อมมวยได้ รอคลายล็อกมวยกลับมาแข่งขันราวๆเดือนมีนาคม หลังจากผลการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กรุงเทพมหานครมีมติที่ประชุมผ่อนปลดล็อก สิบสาม สถานที่ให้สามารถเปิดให้กิจการได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้มาตรการควบคุมป้องกันโควิด สิบเก้า ตามที่ได้สั่งปิดไปก่อนหน้านี้จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาดรอบสอง แต่ทางสปค.ก็ยังสั่งปิดต่ออีกหลายกิจการรวมทั้งวงการมวยด้วยที่ยังไม่ได้ปลดล็อกให้เปิดการแข่งขันชกมวยได้ แต่ผ่อนปลดให้สถานที่ฝึกซ้อมค่ายมวยสามารถเปิดให้นักมวยทำการฝึกซ้อมได้ เรื่องนี้ เอส เอ็ม เอ็ม มวยไทยรายวันได้ต่อสายโทรศัพท์ขอสัมภาษณ์นายปรเมศวร์ ภักดีคีรีไพวันผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าสำนักงานการกีฬามวยแห่งประเทศไทยก็อยู่ในคณะการทำงานของสปค.ซึ่งทางสปค.กรุงเทพมหานครก็ได้มีมาตรการผ่อนปลดคลายล็อกในเบื้องต้น สิบสาม กิจการรวมค่ายมวยด้วยที่ผ่อนปลดค่ายมวยให้นักมวยมาซ้อมได้แต่ในส่วนของสนามมวยยังถือว่าไม่อนุญาตเปิดทำการแข่งขันชกมวยได้เพราะต้องให้เป็นไปตามขั้นตอนก่อนตอนนี้เราได้คลายล็อกเปิดค่ายมวยให้นักมวยได้มาฝึกซ้อมกันก่อนเมื่อถึงเวลาก็สามารถคลายล็อกให้สนามมวยทำการแข่งขันชกได้ในระบบปิดและระบบเปิดต่อไปผอ.การกีฬามวยได้กล่าวเอาไว้ผู้สื่อข่าวได้สอบถามทางผอ.การกีฬามวยการกีฬามวยแห่งประเทศไทยว่าสปค.จะมีการคลายล็อกให้สนามมวยจัดการแข่งขันได้เมื่อไหร่ผอ.ปรเมศวร์กล่าวว่าหากถึงเวลามวยก็จะกลับมาทำการแข่งขันได้ตามปกติทางนี้เชื่อว่าทางสปค.ก็คงต้องให้เป็นไปตามขั้นตอนก่อนโดยตอนนี้ก็ให้นักมวยฝึกซ้อมกันไปก่อนซึ่งทางสำนักมวยการกีฬามวยแห่งการกีฬาแห่งประเทศไทยก็อยู่ในคณะการทำงานสปค.มีการศึกษาหารือกับท่านพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและการกีฬาซึ่งท่านเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้และก็ยังมีอยู่หลายประเด็นที่ต้องพิจารณาและสิ่งสำคัญก็ต้องให้เป็นไปตามขั้นตอนเมื่อถึงเวลาตนเชื่อว่ากีฬามวยก็จะกลับมาทำการแข่งขันได้อีกครั้งอย่างแน่นอนเพื่อไม่ให้วงการมวยเดือดร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับนักมวยที่คาดว่าถ้าทุกอย่างลงล็อกมวยน่าจะกลับมาในเดือนมีนาคมตนก็ขอให้วงการมวยอดใจรอกันไปก่อน
คลิปวันนี้สนับสนุนโดย ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด พลัส ดอท คอม ศูนย์รวมความสนุกทางออนไลน์ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นบอล หวย มวย คาสิโน บริการฝากถอนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมัครสมาชิก Add Line ไปที่ แอท แปดแปด พลัส หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เว็บตรงไม่ผ่านตัวแทน ปลอดภัยมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษานักวิเคราะห์ทางด้านกีฬา เรามีให้ท่านเลือกหลายท่าน ลองคลิกเข้าไปดูด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ